เดี๋ยวเป่าด้วยนะ
Happy birthday to you
เอาไป
เป่าเลย
อารมณ์ไม่ดี
มา
เอาปันเป่าลูก
เอาแล้วเป่าแล้วเป่า
เป่าเป่าเร็วเป่าเร็ว
เป่าเทียนก่อนเป่าเทียนก่อนเร็ว
เอาเร็วเป่าเร็ว
ต้องบอกมันจะร้องมันเกิด
ปันเป่าเทียนก่อนเร็วเร็ว
เอาเป่าเทียนก่อนเร็ว
เร็วหมอมี่อุตส่าห์สั่งให้เร็วเป่าเทียนก่อนเร็วเร็วจะได้กินอีกเร็ว
เร็วนี่เป่าอย่างนี้
เร็วเป่าเทียนก่อนเอาหนึ่งสองสามเร็ว
เป่าเร็ว เป่าเร็ว วันเป่านะไม่เป่าวันเป่านะ
เอาเร็วเดี๋ยวดับหรือเปล่านี่ดับหรือเปล่า
ไม่ดับเอาน้องเป่าเร็วเป่าดับเร็ว
โอ้ย มามาเป่าก็ไม่ดับ
เอาเป่าพร้อมๆกันเร็ว เอาหนึ่งสอง
หนึ่งสอง
เร็ว
ถ้าน้องๆไม่เป่าลุงเพิ่มเป่านะ
เอาเร็วเร็วเร็วหนึ่งสองสามเร็ว
น้องเป่าลุงเป่าแล้วเป่าแล้วลุงเป่าแล้ว
เร็วเป่าเร็วเอา
เร็วเร็ว
เร็ว
ใครเป่าได้คนนั้น
โอ้ย
ไม่ดับ
ไม่มีใครเป่าดับเลย
เก่ง
punpunn เป่าดับหรือเปล่านี่ลองดูดิ punpunn เป่าดับไหมอ่ะ punpunn เก่งหรือเปล่าวะ
เป่าดับที่เอา
ได้เลย
ใครเป่าได้คนนั้นเก่งใครเป่าได้คนนั้นเก่ง
โอ้ยหวันหวันเป่าก็ไม่ดับ
ไม่ดับแล้วเป่าเงี้ยว
มามาเป่าก็ไม่ดับ punpunn เป่าดูนี่ดับไหมลูก
เออ
โอ้ยดูดอกหวันก็ไม่เก่งทำไมหวันก็ไม่เก่งเลย
ไม่ดับ แล้วเป่ายังไงนี่เป่าให้ดับนะ
เอาปันเป่าดูนี่ลูกดับไหม
อ๋อเดี๋ยวถ้าเป่านั้นเป่าเสร็จ
โอ้เดี๋ยวไปเล่นบ้านบอลอีก
น้องเหม็นๆก็เป่าด้วยเดี๋ยว
เร็ว เป่าดูดิ
น้องเป่าก่อน
ให้เป่ามาเล่นบ้านลงดีเหรอ
ตกลงจะได้ฉลองไหมลูก <laughs> นู่นใครมาเนาะ ปาเดลมานะลูก เป่าเร็วเป่าเร็วเอาปาเดลปาเดลเป่า ปาเดลเป่านะงั้นปาเดลเป่านะปันเป่าเร็ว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 
เอาเร็วเร็ว เร็ว
เป่าใกล้ๆอ่ะลูก
เออเห็นไหมไม่ดับเห็นไหม
อีกนิดนึง
ไม่ดับไม่ดับไม่ดับ
ไม่ดับ
เออเข้าใกล้หน่อยดิ
มีแรงไหมอ่ะมีแรงไหมอ่ะ
เอาใกล้ๆหน่อยเอาเป่าดับเร็ว
น้องมีแรงไหมน้องมีแรงไหมอ่ะ
เอา โอ้
โอ้ เก่งค่ะเก่งจังเลย